ครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมเอกเวทไปครับแล้ววันนี้เราจะมาเล่นซูเปอร์แมนเอง ซึ่งซูเปอร์แมนนี่ผมก็ถามว่าเซียนหรือไม่เซียนนะว่าแบบว่า ซูเปอร์แมนนี่ผมก็สร้างไม่ค่อยจะเก่งเหมือนกันนะครับผมนะก็ ก็แน่นอนว่าวันนี้ผมจะมาเล่นซูเปอร์แมนให้ผู้ชมดูนะครับผม ก็คือผมก็จะมาบอกว่าผมเล่นซูเปอร์แมนยังไง ซึ่งของของที่ผมจะออกนี่ก็จะเป็นของซึ่งผมจะเล่นเป็น ผมจะเล่นเป็น off นั่นเองนะแต่ว่าเหมือนว่าจะเรียกออฟนะครับเราก็จะไปเปลี่ยนไปเล่นเป็น เราจะไปเล่นเป็นแทงเองยังไงกันนะครับผมซึ่ง ผมก็จะออกประมาณเซตนี้นะครับดูส่วน rune นี่ผมจะออกเป็น rune tank ครับผมมา แล้วก็เซตผมก็จะออกเป็นเซตตามนี้นะครับผมนะก็มาออกตามนั้นนะครับส่วนทางผมก็จะออกที่เองครับผม เราก็จะไปดูกันที่เกมเลยแล้วกันนอกปะไปดีกว่า โอเคเหมือนว่าทีมนั้นจะมีชาตาฟอร์เลยด้วยนะซึ่งทีมเราก็ว้าวมี skin เลียนหน้าด้วย skin ที่ผมอยากได้ครับผม ซึ่งผมไม่รู้นะว่า skin นี้มันจะกลับมาเมื่อก่อนนะถ้า ถ้า skin ไอดอลมันผ่านไปเนี่ยผมจะลองไปถาม จี เอ็ม ดูว่า skin นี้มันจะกลับมาหรือเปล่านะถ้ามันจะกลับมาเนี่ยผมก็จะเตรียมเงินรอแล้วกันคือผมผมผมจะเก็บเงินรอแล้วกัน รออ่ะซึ่งผมจะเก็บไว้อยู่ที่สองพันปูปองครับผมมาพอสองพันปูปองปุ๊บผมก็จะพอเลยผมก็จะเก็บแค่นี้แหละเพราะส่วนใหญ่เนี่ย skin แต่ละ skin ที่มันกลับมาส่วนใหญ่นี่มันจะสองพันปูปองขึ้นไปครับผมอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจริงเปล่าแต่ก็แต่ว่าไม่เป็นไรถ้ามันไม่พอไม่เป็นไรครับระหว่างเงินที่ผม ถ้าผมถ้าผมบอกเพราะผมแบบเก็บสองพันปูปองปุ๊บผมก็จะเก็บเงินที่เหลือเอาไว้แบบ เอาไว้เก็บไปงั้นแหละครับนะถ้ามันไม่พอก็จะเติมเพิ่มได้นะครับผม โอเค ผมไม่รู้นะว่าเพลงแม่งติดลิขสิทธิ์เพราะว่าไอ้เพลงเรียนหน้านี่แหละไม่กลัวติดลิขสิทธิ์ ตาแรกนะครับผมก็จะออกเป็น skill สองก่อนเลยนะครับผมนะ ก็ผมก็จะออกรองเท้าแล้วครับผม แล้วจากนั้นผมก็จะออกแล้วจากนั้นผมก็จะไปพุ่งหญ้านะเพื่อไปกวน mage นะครับผม วันนี้ผมก็จะพยายามดูเอเลียน่าหน่อยนะครับผม ไม่รู้นะแม่งผู้ชายหรือผู้หญิงกูดูหมดอะเออ มันน่าจะไม่มีใครมาหรือว่า mage ไม่จะรู้ตัว เอออย่างนั้นแหละครับ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยสวยสวยสวย สวยครับเพื่อน เออหนึ่งทีครับพยายามกวนเพื่อนนะครับอ่ะคือคือผมพยายามเล่นเพื่อกวนฝั่ง ฝั่งฝั่งตรงข้ามนะครับให้มันแบบว่าดันเออไม่ให้มันออกมาครับผม จะกลับหรือไม่กลับก็ได้ตรงนี้นะแต่ว่าผมกลับดีกว่าครับผม เพราะว่าทีมนั้นมันยังไม่มาครับผมมันต้องมีศัตรูครับผมอ่ะ อ่าไม่มีศัตรูครับผม
An ally has been defeated.
แล้วก็พยายามเดินเล่นเดินหมี แน่นอนว่าซูเปอร์แมนเนี่ยเป็นตัวที่เดินเร็วเร็วมากๆครับก็เราก็พยายามเดินเร็วครับอย่างเช่นแบบ mage อะเรา mage อะเราสู้ฟอร์เรนไม่ได้ครับผมเราก็จะพยายามไปบนครับผม นี่ผมจะไปบนครับผมมาเพราะว่า carry น่าจะดูแลตัวเองได้ กวนอ่ากวนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วตรงนี้
An ally has been defeated.
กวน เรา เรากันเพื่อนไม่ได้ครับผมเราก็ต้องถอยครับผมนะ โอ้ยมึงห้าววะมึงอยากห้าวดิ เอ้ยเออ
An enemy has been defeated.
อะไรอะไร ulti มาแล้วก็สามารถเปิดได้ครับผม แต่ว่ามันอยู่ในป้อมครับผม แล้วเราก็ ออกนี่เลยครับผม อ่าแล้วก็จะไปดู mage ครับผมอ่ะ เราก็จะพยายามไปดู mage ครับผม เอออะไรอะไรอะไร เรากดถ้าเรากด ulti เราเอาไม่ได้ครับผมเพราะว่าฟอร์เรน ulti มันจะจะจะล้างสถานะใช่ผมมันก็ทำให้ถ้าเราเปิดถ่ายเมื่อไหร่มันก็ไม่โดนถ่ายอยู่ดีครับผม มันก็เลยไม่เปิด ulti ครับผม นี้สามารถเปิด ulti ได้ครับผม เออ เฮ้ย อืม ไหล ไหล
An ally
ไหล เออสวยสวยสวยนี่ครับผมนี่คือวิธีเล่นของผมนะผม
been defeated.
จริงๆผมก็ถ่ายไม่เอ้ยจริงแต่ตอนแรกผมก็ถ่ายไม่ได้ เอ้าผม เอ้ย ขอโทษนะ mage คือถ้าผมเห็น mage นี่ผมก็สามารถไปช่วย mage ได้ครับผมกำลังโดน อืมแก้แค้นให้แก้แค้น ต่อไปแล้วก็ไปดู mage ต่อครับผมเพราะว่า mage เราสู้ฟลอเรนติโนไม่ได้แล้วเราก็ไปดู แล้วก็ mage เนี่ยยิ่งเป็น skin ที่ผมอยากได้เนี่ยผมยิ่งอยากไปหาเขาด้วยอยากไปดู skin ไงเอออยากไปดู skin ใกล้ๆไง กวนกลัว สิ่งที่ตัวอันตรายก็คือ mage ครับผม
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
ถ้าเราถ่ายได้เราก็ถ่ายครับผม จริงๆผมถ่ายไม่ได้ครับผมเพราะว่า เพราะว่ามันอยู่ในป้อมแล้วเราไม่รู้ไงว่าซานี้เนี่ยมันมีมันมี skill ซี ซีหรือเปล่าก็คือ ulti มันนั่นแหละไอ้ skill ซี ซี แล้วก็พยายาม ดังนั้นผมก็จะไปดูกลางต่อครับผม เฮ้ยอืมอุ้ยไม่ได้เอ้ยได้สวยสวยสวย ไปแล้วไปแล้ว ได้พับแดดว่าสวย เออกวนกวน อะไร อะไรโอ้โหถ่ายไม่ได้ว่ะ ทำให้แค่กวนอย่างเฉยๆแล้วก็พยายามไปก้าวผมนะ กวนอ่าเขารู้ตัวผมอ่ะ แล้วก็กลับดีกว่าครับผมมาเพราะว่าก็
No more holding back.
เออก็ก็ เอาจริงนะผมก็มีความเครียดอยู่นะที่ไม่ได้ skin เรียนหน้าเนาะแต่ว่าผมก็พยายามอดทน โอ้โหช่วยทำไม่ได้ว่ะ โอ้ยกูตายตายอ่าไม่ตายแล้ว บางคนก็บอกว่าทำไมถึงอยากได้ skin ขนาดนั้น ซึ่งที่ผมอยากได้ skin เรียนนะขนาดนั้นก็เพราะว่า ตั้งแต่ที่ผม ตั้งแต่ที่ผมเห็น skin ใช่ปะตั้งแต่ผมผมเห็นหน้า skin เรียนนั่นใช่ปะมันทำให้ผมนั้นใจอ่อนมากคือทำให้ผมนั้นหลงรักนางเป็นอย่างมากครับผม ซึ่ง ถ้าผมไม่หลงรักผมคงไม่เอาเงินพวกนี้มาเติมเพื่อจะเอา skin นางหรอก คือตั้งแต่ที่ผมเห็นแรกๆก็คือผมหลงรักนางแบบ เห็นหลงรักนางมาก ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบคนหน้าม้านะครับผมเป็นคนที่ชอบหน้าม้าแล้วก็ชอบผมแล้วก็เป็นคนที่ชอบผมแนวฟ้าฟ้าออกน้ำเงินด้วยผมก็ไม่แปลกใจ อ่าเหมือนว่าตานี้เราจะไม่ดู carry นะครับก็เลย carry ก็เลยไม่มีในช่อง แต่เราก็ต้องไปดู carry นะครับ เฮ้ย โอ้ยกูโดนล็อกหวย ตอนนี้เรานี่ไม่ได้ว่านี่แหละ ไม่ได้ แล้วก็พยายามกดดันครับให้มันไม่ให้มันเดิน เราพยายามกดดันไม่ให้ carry ไปเดิน โอ้โห ได้ไม่ได้ เพื่อนมาแล้วก็เปิดผม โอ้โหแล้วผมเปิดได้สวยนะ โอ้ยมันน่ารำคาญว่ะ เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย เราเราเราควรไม่ได้เพราะว่ามันจะมีอะไรเกิด
Deeds make the man.
เออกวนแม่งเลยมันไส้ ซึ่งมันมีซีพีอย่างเช่นอะไรไอโลกินี่แหละ โลกิกับซานีครับผมมาสองตัวนี้ก็น่าจะพอเล่นได้
No one is above the law.
อะไร อุ้ยโอ้โหมานี่มานี่มานี่ดีกันแม่โอ้โหล็อกตรงนี้นะมึงอ่ะ เฮ้ย ไปเออสวย อืมฆ่าแม่งเลยลูกี้น่ารำคาญ ออกไปในคำหยาบอีกครั้งนะครับผมมา
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ กวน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  แล้วก็ดันป้อมครับผมอ่ะเฮ้ยเอ้ยอย่ายุ่งกับเมย์อย่ายุ่งกับเมย์อ่าสวยสวย ครั้งนี้นี่แอมครั้งนี้แอมมาดอร์ยัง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 แบกอะครับ เราสามารถดันป้อมได้ครับผมมาแต่ว่าเราเรายังไม่มีคลิปเอ้ยมีคลิป ตายที่ ดูไว้ครับแค่นี้เราก็สามารถจบได้ครับผมมา เป็นไงล่ะครับนี่คือนี่คือวิธีเล่นของผมเอง คือว่าคลิปนี้ผมไม่ได้สอนเล่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็หาว่าเอ้ยมึงมึงสอนเล่นเราว่าสอนเล่นไม่รู้เรื่องย้ำคลิปนี้ไม่ได้ผมไม่ได้สอนเล่นนะแต่ว่าคลิปนี้นี่ผมจะให้ท่านผู้ชมมาดูว่าผมเล่นซูเปอร์ยังไงครับ ตาต่อไปนี่ผมจะมาเล่นไบโอให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมเล่นเอาไป อ่าแทเราได้ เอ็ม วี พี ผมซึ่งแท้งเนี่ยแท้งอะการที่แบบว่าแท้งเนี่ยจะ เอ็ม วี พี นี่มันง่ายผม นี่ครับสร้างความเสีย สร้างความเสียหายสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับรับความเสียหายอยู่ที่สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะ ก็เล่นได้ดีมากครับแต่ละคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็ต้อง กราบขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ